ไม่ใช่
อ๋อโทษครับ
แค่ร้องเพลงไม่รู้ว่าตีร้องไม่เอาเด็กอะไร ผู้ชาย
ไปแล้ว
หาเด็ก
ในการผมไปฝึกมาแล้วอะพี่
ไอ้กลุ่มกลุ่มมันชื่ออะไรนะ
กลุ่มกลุ่มกลุ่มเซิร์ฟเหรอ
ใช่
ห้าสิบห้าสิบอะไรเนี่ยแหละ
อย่าอย่าเพิ่งยิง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  เดี๋ยวแชร์ stream ก่อนเดี๋ยวแชร์ stream ก่อนบอกว่าอย่าเพิ่งยิง ยิงกันก่อนเลย เอ้า ไอ้แม่ย้อย กูบอกอย่าอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิง
งานให้หมดแย่ คุยกับเมืองเฮียแล้วแล้วรู้เคยเดี๋ยวคุยกับเมือง
ไม่ต้องเรียกแต่ควายคงจะลืมแล้วกัน
เจอแล้วแต่เจ็บ
อะไรอ่ะ
ฮะ
อะไรอ่ะ
อะไรเพื่อน
ผมไปฝึกมา
ฝึกงาน ปีสองเหรอ
ขอวอร์มหน่อย เออ
หมื่นสี่หมื่นห้าหมื่น
เรียกพี่หมุนเก่งที่สุด
เดินไปใจกูจะกลัวตายกูจะเป็นเป็นเป็นเจอยาย
เรื่องที่ผมเก่งที่สุด
หมื่นสองหมื่นสามหมื่นสี่หมื่นห้าหมื่นเย่
เรื่องที่ผมเก่งที่สุด
เงินกูกูจะนำให้หมดเย่เงินกูกูจะนำให้หมด
เรื่องที่ผมเก่งที่สุด
ฝึกที่ไหนมามี
ลูกเนียบไม่ทน
เขาเรียกกูว่าโคเด
เป็นโรคอะไรชอบอยู่ข้างบนวะงง
โทษโทษโทษ วัยรุ่นทางใจร้อนจังหวะ เกมไม่ได้
เขาลือกันว่ามึงโง่จริงเอ้ยเขาลือกันว่ามึงโก้จริง
หลัง
เอ้ย
นี่นี่นี่
เขาลือกันว่ามึงโง่จริงเอ้ย เขาลือกันว่ามึงโง่จริงเอ้ย คนพูดอะไรไม่เคยทำเอ้ย กูพูดอะไรไม่เคยฟังเอ้ย เหตุผลที่มึงไม่มีตังค์เอ้ย ก็เพราะว่ามึงไม่เคยฟังเอ้ย ตอนกูทรมานกูไม่เคยคิดถึงมึงตอนกูอยู่คนเดียวกูไม่ต้องพึ่งมึงกูมีมือมีตีนกูมีชีวิตหนึ่งถ้ากูต้องตายคงไม่ใช่เพื่อมึง กูดริปบางทีในประเทศบางทีอยู่ไทย จะขึ้นไปในรถที่ก็ไรวันนี้กูไปเที่ยวหลอกที่ไทยถ้าไว้จะไม่ได้แล้วก็เชื่อจะไม่ได้แล้วกูไม่รู้จักใคร เหตุที่กูกระแจง
เฮ้ย
คืนนี้กูไม่ไปไหน
ฮะ
ตายเว้ย
อะไรเนี่ยเฮ้ยเพื่อนอยู่ไหนของจริงเลยเพื่อนมึงไงไงไงมึงกูกูกูรอกูรอ
กูสาบานว่ายังไม่พอ ตากูได้แต่ไม่ต้องรอ
มึงกูไม่กูไม่ใช่สไตล์แล้วอ่ะ
จิตไม่ดีคนไปกูมอง
ต้องหาไม่ไว้
แล้วมึงอยากจะจบกับกูหรอ Why you gotta be around ถ้ามึงไม่ใช่คนจริง Walk through the town อยู่กับกูมีแต่คนจริงก็ให้กูเป็นโจ๊กคนอย่าง
อ่ะเพื่อนกูโอ้
หมาสีแม่มึงเอ้ย
มึงไม่ใช่คนจริง
มึงดูกูไว้
ห่าแดกดัก
พูดแล้วกูก็ทำแล้วกูก็นับตังค์เขาลือกันว่ามึงโง่จริง
เดี๋ยว
เอ้ย เขาลือกันว่ามึงโง่จริงเอ้ย
จริงๆไอ้นั่นน่ะ
เขาลือกันว่ามึงโง่จริง
นี่ไงเพื่อนโดนเลยเพื่อนกู
เอ้ย เขาลือกันว่ามึงโง่จริงเอ้ย
ล่องเรือมา
คนพูดอะไรไม่เคยทำ
น่ารักสักคน
เอ้ย กูพูดอะไรไม่เคยฟังเอ้ย เหตุผลที่มึงไม่มีตังค์เอ้ย ก็เพราะว่ามึงไม่เคยฟังเอ้ย
หมดตายหมด ไปไหนกันหมดว่า
วันนิ้วไปไหนมาเพื่อนเมื่อกี้ไป on tour คอนเสิร์ตมาเหรอ
ไม่ไม่ผมไม่ละครสั่งทำอีกเยอะมากเลย
ใครวะ
อ๋อโอเคครับ
เปิดเปิดเพลงวันนี้
ของจริง
ด่าเหี้ย
ไอ้เรื่องของจริง
ไม่หลับแบบเนี่ย
เดินต่อไปแม้ว่าทางจะไกลแสน ไม่ใช่คนสุดท้ายแต่ขอให้ฉันได้ตายแทน เธอเคยเป็นจุดหมายสำหรับชีวิตเมื่อหลายแทน แม้เป็นวันสุดท้ายแค่กอดเธอไว้ข้างในแขน จากมือเธอเดินต่อไปแม้ว่าทางจะไกลแสน หน้าหนาวยังคงมีเตาเพียงดูแลเธอเหมือนกับเจ้าหญิง เธอช่างดูมีราศีสวยก็ใครเวลานี้ แค่อยากชวนเธอไปมาทางไม่ใช่เรื่องราวที่ภาษีทางชีวิตทำได้แค่เมาแต่จะมีแค่เราหลังจากนี้ วันหน้าเธอจะซื้อแอร์ฟอร์มานอนกอดเธอมีดาวเรียงพร้อมจันทร์ฉันและเธอเราจะเดินไปพร้อมกันที่ดูแลซิที่ฉันมาพร้อมควันเพลงหยาบคายแต่ทำไมคนยังล้อกันใต้แสงไฟคืนนี้ฉันยัง
เพื่อนไม่ให้ ไม่ให้เพื่อน เล่นเฉยๆดิ
เพื่อน
รอเธอเข้าใจใช่ไหมว่าฉันพร้อมฟังรวยก่อนตายแม้ไม่ได้เกิดมาพร้อมตัง ไม่ใช่คนสุดท้ายแต่ขอให้ฉันได้ตายแทน เธอเคยเป็นจุดหมายสำหรับชีวิตเมื่อหลายแทน แม้เป็นวันสุดท้ายแค่กอดเธอไว้ข้างในแขน จับมือเธอเดินต่อไปแม้ว่าทางจะไกลแสน เด็กธรรมดาไม่สตาฟังแต่ฉันได้อดคิดถึงดวงจันทราอยากให้มาปรากฏฉันยังภาวนาแม้เวลาจะหมดขอเวลาทบทวนก่อนที่เธอจะลบฉันคงอยู่ต่อไปไม่ไหวทั้งโลกนี้ไม่มีเธอพรุ่งนี้คงจะลองให้เธอกับฉันมาไม่ได้เจอพูดจากความรู้สึกไม่ใช่ทุกคำที่ไม่ได้เพ้อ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 
ด่าด่าไอ้สัตว์
รู้แค่ใจว่าไม่ใช่คนดีแต่ยังทำทุกวันเพียงเพราะเธอคนนี้หัวใจเต้นแรงไม่ค่อยคงที่ขอแค่เธอกัญชาและก็เสียงดนตรี
จะแก้แค้น กูออกจากบ้านมาชัวร์แล้วกูไม่กลัวอีก
รู้แก่ใจว่าไม่ใช่คนดีแต่ยังทำทุกวันเพียงเพราะเธอคนนี้หัวใจเต้นแรงไม่ค่อยคงที่ขอแค่เธอกัญชาและก็เสียงดนตรี
นครพนมจบไม่เสร็จกูสองพนม
มึงจะบ่นเหี้ยอะไร กูขึ้นเองกูรอเพียงมองผ่านเนื้อเพลงที่มีสัญญามึงในใจอยู่นะ
ร้อง กูเฮ้ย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 
มีหน้ามึงในกันอยู่แล้ว
เป็นที่อะไรกูบ่นแค่เพียงเพื่อน กูร้องเพลงอะคนมีความสุขเฉยๆอะ
เจอเพื่อน เออ
นั่งมาขาดความสุขกูเฉยเลย
อุ้ยเจ้าโทษเพื่อนอันนี้ขับความสุข
ขอโทษครับอ้วน
อุ้ยโทษเพื่อน อุ้ยโทษเพื่อน อุ้ยอุ้ยโทษโทษ
Take your time and go with the flow.
ก่อนจะเจอกูเธอเป็นที่มัน
ไอ้เหี้ยอะไรที่
Some people think I'm thought that ก็อ้าง
มึงร้องเพลงโจลงตกแป๊ก
เออเกรงใจพี่ทำไม
โอ้ กูไม่ชอบอะดิ
มึงเข้าไม่ถึงอ่ะเข้าไม่ถึงแรปเปอร์อันดับ
ลุกมาจากรถทำตัวแก้โฟ ฟ้าน่ะสีเหลืองเหมือนกับแมงโก ถ้ากูไม่ได้พูดก็คือกูแกล้งโง่ ถ้ากูได้เงินเป็นแสนกูเอาให้แม่กู แกงกูที่สะกดล้วนแล้วเป็นนักเลง ไม่ต้องรอมึงมาพวกกูแม่งนักเอง
มึงรู้ รับถวายพญานาคก็ล่ะ
ถ้าพวกมึงไม่พอพวกกูจะซัดจริง
รับรู้ใช่ไหม ถวาย
ไม่รู้จัก
ที่ที่พวกกูอยู่มีแต่รักจริง
พญานาคอะ โจโลกไอโง่
ทำให้ด้วย
รักทางด้านพวกกูแค่
มึงก็ไปเซิร์ช
หวังว่าสักวันกูจะแชร์
รู้อยู่เหี้ยก็ใคร
ลืมลืมลืม
เล่นกันมาโลลีมาเปลี่ยนแปลง
ไอ้เหี้ยโฟนบ่นโซเชียลไปเยอะ
แต่คนไทยไม่ understand How the fuck to say มันยากจะอธิบาย How the fuck to say มันยากที่จะเข้าใจ เหมือนไม่มีอะไรตอนที่กูเสียใจ พวกมึงก็รู้แค่ว่ากูเสียใจ All away all away
เดี๋ยวนะกูออกจากบ้านมาชัวร์แล้ว
all away ชีวิตกู all away
กูไม่กลัว
all away all away all away ผู้คนก็ all away
เออเฮียแม่งไวจากหนึ่งทีไอ้เหี้ย เชื่อละ
กูยังไม่ตายกูยังไม่ตาย
อย่าหล่อยเพื่อนนี่ทีหลังไม่ใช่พวกเพื่อนแต่มันหล่อยอย่างนี้ไม่เอา
มากูจะไม่ตายไหมที่อ่ะไม่มีใครยิงกูได้แล้วกูพูดเลย
บ่นอะไรวะนาย
เออที่ที่โมอะไร
ไม่รู้จักหรอคนไทยใจร้อนอ่ะ
ไม่รู้จักเลย
รู้จักไปได้โง่
เนี่ย จะตาย
เอ้ยบ่นอะไรกันวะ
เออกูจะไม่ตายมากูจะไม่ตาย
ยี่เพิ่งคมจัดเลย
กูยังไม่ตาย
แต่มันมีโยก
กูยังไม่ตายเลยเฮียมากูบอกแล้ว
ก็จับมือหน่อย เอาตบหัวนะ มีคนมีหัวทิ่มเลยก่อน แต่เพื่อนเป็นงานเพื่อนรักเอ้ย
สวัสดีสารเชี่ยแมน ชิวนี่เชี่ยเดเด็ด
ที่ไม่มีปืนอะไรนะ
ร้านปืนแตกนะ
ล่าสุด
ถ้าเธอไม่รักก็ไม่เป็นไร ถ้าเธอไม่รักก็ไม่เป็นไร
ยังไม่ตาย
ถ้าเธอไม่รักก็ไม่เป็นไร
มันเล่นอะไรกันวะ
ฉันไม่ได้ใส่ใจที่เธอทำถูกของเธอเพราะฉันเป็นคนไม่ได้ใส่ใจฉันคงได้แต่ปล่อยมันไป
อยากรู้ก็มาลอง
ไม่มีโอกาสได้ได้แต่มองจากข้างหลังสุดท้ายเป็นฉันที่ปล่อยเธอไปถ้าเธอไม่รักก็ไม่
เฮ้ยโทษโทษ
เอาเพื่อนผม
เป็นไร ฉันไม่ได้ใส่ใจที่เธอทำมันถูกของเธอเพราะฉันเป็นคนไม่ได้ใส่ใจฉันคงได้แต่ปล่อยมันไป
ว่าหลังตลอดเลยเหี้ย
ไม่มีโอกาสได้ได้แต่มองจากข้างหลังสุดท้ายเป็นฉันที่ปล่อยเธอไป
อุ้ยเทวดาคนวะใครวะ ชื่อแม่งเฟี้ยวอ่ะ
เป็นสีดำที่เธอเคยนั่งไม่รู้เธอลืมยัง
จะได้เป็นยังได้สะสม
พอเปลี่ยนชีวิตเอาแป้งพันเอาอะไรกับมัน You used to be my เด็กน้อยต่อไปไม่มีวันมันก็แค่ต้องนับตังค์แล้วกูก็ซื้อซ้ำ Yeah เธอห่างออกจากเรดาร์เธอเป็นคนเดินดราม่า She wanna be a star แต่ว่าเธอไม่ใช่ดาว One mil มากับแบงค์เทารถต่างประเทศ to ride round เงินในกระเป๋าไม่แต่แบงค์เทา yeah
อ่าจะบอกชอบทั้งคู่กูทั้งคู่พัน
baby ฉันจะพาเธอไปที่ bright side ฉันไม่อยากจะคิดไปไกลแต่เราเดามาถ้าเกิดมาเป็นคนที่
จะบอกชอบ เจทุกวัน
I cannot tell you lies Baby เธอไม่มีจริงฉันจะเลือกมันไปอืม I ain't like that นี่จะโกกูยังพูดถึงมึงเหมือนกูเป็นโคโซ ปากพวกมึงคนเสียได้โปรจะตาโล What you say I ain't hear ได้โปรจะตาโลเธอไม่รักไม่เป็นไร ฉันไม่ได้ใส่ใจเธอพามันถูกของเธอเพราะฉันเป็นคนไม่ได้ใส่ใจฉันคงได้แต่ปล่อยมันไปไม่มีโอกาสได้ได้แต่มองจากข้างหลังสุดท้ายเป็นฉันที่ปล่อยเธอตายเธอไม่รักไม่เป็นไร
แต่เธอก็ อยากร้องไห้ที่มืดโป่ง
ฉันไม่ได้ใส่ใจให้เธอทำมันถูกของเธอเพราะฉันเป็นคนไม่ได้ใส่ใจฉันคงได้แต่ปล่อยมันไป
เธอเธอเธอก็
ไม่มีโอกาสได้ได้แต่มองจากข้างหลังสุดท้ายเป็นฉันที่ปล่อยเธอตาย
เต๋า เต๋า
ดูแลชอบกูทั้งคู่พันจะบอกชอบแต่ยัง
พี่เต๋า ตู่พี่หายตัวยังเนี่ย
เทรดเดอร์ผู้ชาญฉลาดจะไม่พลาดแม้แต่จังหวะเดียว ขอแนะนำแอปเทรดตัวใหม่ของ
รอ
เอ็กซ์ เอ็ม เทรดบนตลาดทั่วโลก
เต๋าตู่หายตัวยัง
อยู่นะตัวน้อย
นั่นคือพี่เต๋าอ่ะ
เชื่อผม น้อยที่ก็ชนะเลย แอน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 
Ah, ah, one man. เขาบอกว่ากูน่ะเป็นคนไม่ดี แต่คนพวกนั้นไม่รู้ฤทธิ์เขาดี นั่งจำดีๆทำไมมีใครตรงนี้ I pray to God ให้ช่วยกูสักที I bought beans ของกูแล้วกูก็อาเทส lean in my jeans pocket gym เอาแฟนมึงมาปีสักทีมันก็ดีมันก็ดี
ว่าแต่ฉันคอย
แต่ว่าความเศร้ามันไม่หายสักทีคงไม่ดีถ้ากูจะทิ้งมันไว้ตรงนี้
แต่ร้องเพลงเดี๋ยวเวลา
แต่ว่าความเศร้ามันไม่หายสักที ตอนนี้กูอยู่ข้างใน slum All these people แม่งก็ทำ But them kids ทำตาม I told them kids why this my time อยากจะเล่นยา go away boy อยากจะลองดี go away boy I'ma put the rest on my bed boy
เหมือนหัวใจมันสลาย
หัวใจกูสั่นหยุดเต้น boy บอกคนทั้งหมดได้ฟังข้างกู
เหมือนกับเพลงของที่ มันตาย
Working so hard ยังกูพูดความจริงให้มึงฟังดูแล้วบอกเด็กๆให้มันนั่งดูกูไม่ได้แม่ตียายดูด
แล้วเพื่อนก็บอกให้เอทาย
โอ จี แม่กูตีตาย Fuck school ฉันกูโดนปีตาย Designer jeans no Levi's yeah กูเอาเงินไปตบแล้วก็ซื้อมา swag กูเปลี่ยนทรงผมไม่เหี้ยอะไรแปลกกูมาถึงที่นี่หรือทัวร์กูเองฟังไม่รู้เรื่องมาคนหน้าเนื้อเพลงกูไปสตูดิโอกูซีเซอร์พวกเงินไปเบิกมาโชว์ big turn กูเดินคือไปขี่จำไม่คิดเดินไอ้กาการใส่คนที่มึงไม่คิดเจอนี่กูกูต้อง go and get it you be she on she know with me กูเทกูนั่งเมสอยู่บ้านกูนั่งซีวีแล้วยากูเยอะกูอาจจะเปิดคลินิก yeah มึงเลงใส่กูกูลบได้ The Matrix แต่ปีนี้กูคือ The GOAT อยู่ดีเขาบอกว่ากูนั้นเป็นคนไม่ดี แต่คนพวกนั้นไม่รู้ฤทธิ์เขาดี
ฉันปล่อย ปล่อยให้เรื่องมันซ้ำรอยมันคงจะดีกว่าถ้าหากว่าตัวฉัน
นั่งจำดีๆทำไมมีใครตรงนี้
ท้อยคงจะดีแต่ตัวทำร้ายถึงแม้ตัวฉันต้องเหงา
I pray to God ให้ช่วยกูสักที
ง้อยโห
I bought beans ของกูแล้วกูก็อา
แต่มันเป็นแค่สามทาง เรามาเจอ
lean in my jeans pocket gym หาแฟนมึงมาปีสักทีมันก็ดีมันก็ดีแต่ว่าความเศร้ามันไม่หายสักทีคงไม่ดีที่กูจะทิ้งมันไว้ตรงนี้แต่ว่าความเศร้ามันหายสักทีเคยนั่งรถไปเรียนตอนนี้นั่งรถสองประตูไปสู่ กูไม่เคยจะเสียงแต่กูรู้จากเรื่องที่กูนั้นรู้กูเคยเป็นเด็กที่เงียบ but right now it's time to ออก
ใน หัว ฉันก็มีแต่คำถามอยู่อยู่เล
I got shit to do Bad ninja what you gonna do
ย ไม่
บอกจากแม่กูจะ give her rest ใจกูเสียแค่
ตอนที่ฉัน alone
back Big brother say I got your back
ตอนที่อยู่คนเดียว
let me get เด็กที่เคียงยังมึงแม็กแวกมึงต้อง
I don't know
catch up Hold on but let me get that
เจอที่ใครมาเดียว
I'm a leave that ninja way
ตั้งแต่สัมผัสจากความรักก็รู้สึกเจ็บอย่างเดียว
I'm on the road to riches
ไอเรื่องเลย
I'm going harder than the hardest เมื่อคืน I fuck the baddest bitch
มันซ้ำรอยมันคงจะ
ที่มึงบอกมึง I'm not cheating
ดีกว่าถ้าหากว่าตัวฉันถอย
But the smell มันก็ตก I keep me a Glock เพื่อจัดการพวกกบฏ yeah พวกมึงต้องสลดแล้วกูมาขับไล่พวกกบฏให้พวกมันได้ออกไปจากชนบทกูเป็นคนไม่ดี และคนพวกนั้นไม่รู้ฤทธิ์เขาดี
เขาบอกว่าอ้วนเป็นคนบ่ดี
นั่งจำดีๆแต่ว่ามีใครตรงนี้ I pray to God ให้ช่วยกูสักที Beans ของกูแล้วกูก็อาจจะ lean in my jeans pocket gym เอาแฟนมึงมาปีสักทีมันก็ดีมันก็ดีแต่ว่าความเศร้ามันไม่หายสักทีคงไม่ดีที่กูจะทิ้งมันไว้ตรงนี้แต่ว่าความเศร้ามันไม่หายสักที
ดูเองกาดูแบกาดูแบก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 
มันเป็นอะไรของมันวะ ไอเนี่ย
มึงรอ
ร้องเพลงครับพี่จะมายุ่งกับผมทำไมอ่ะ
ตา
โอเคครับขอโทษครับ
แตก ตากูแตก
ผมก็อยากจะร้องเพลงผมก็นอนร้องเพลงของผมอ่ะ
ยา
ได้ครับไม่เป็นไรครับ ตั้ง Robux ผมทำไมผมจะยิงมัน โอ้ตั้ง Robux กูเฉยเหี้ย เออ ทำไมต้องทำแบบนั้นวะ
เก็บสอง
ไม่ XR เพื่อนคือมึงแค้นอะไรกูขนาดนั้นกูแค่ร้องเพลงอยู่เฉยๆ
เห็นพวกมึงเกลียดวันเมล แต่พวกมึงก็รักวันเมลยังไงกันวะ
กูส่งแกน้องอยู่
ยังไงกัน
เก็บ
อ๋อโอ
วะ
สองเก็บสอง
เคโอเค
ยังไงกันวะ
ที่อะไรตั้ง Robux กูยิงกูทุเรศ
ไม่ได้ตั้งโล่
มีตั้งโลกควยเลย
คนจะมึงจะมาเจอกูในปีนี
โตคิงใจเย็นเพื่อนโตคิง
้ เขาว่าว่าคนอย่างกูนั้นไม่มีดี
โตคิง
ชีวิตไม่เหมือนดาราอยู่ในซีรีส์ Free me
กาดูแบกกาดูแบก
ออกจากที่นี่ วันเสาร์กูไปเข้าช็อปเบาแมน yeah รถเก่ากูไม่เอาเพราะกูชอบนั่ง foreign yeah โคตรวนโคตรไวในตอนที่กูนั้น touring yeah เดินทาง in the morning yeah พอเงินมึงเอาไหม มึงจะเอาไหมและแม่กูจะเอาไหมกูเห็นพวกมึงไม่พอใจเด็กเหี้ยนี่แม่งตังเยอะเงินเฟ้อแต่กูเห็นพวกมึงนั้นยังไม่ได้เงินเลยเดินเข้าไปในแฟนที่สตอร์พนักงานยังกรีดกูผมขอดูแว่นหน่อยหมดตาผมมันยังกรีดอยู่ไปเที่ยวโลกกรุงเทพและคืนนี้มีแค่มีอยู่ Baby I can see through Kiss me จนเช้าตรู่ Wow I can say ว่าพวกมึงนั้นเกลียดกู และ no way ที่มึงจะนั่งเบียดกู Remember them day ในวันที่คนเหยียดกู พวกมึงยังไม่รู้ ว่ากูต้องสู้กันมานานเท่าไหร่กว่าจะได้มาเป็นกูในวันนี้ และก่อนที่มึงจะตัดใครไปก่อนสายไปให้มึงนั้นคิดดีๆ อะไรบางอย่างมันขาดหายไป กูเหมือนไม่มีอากาศหายใจ
ตอนแรกเห็นมึงถือกลมือเหลี่ยมใส่กูนะไอเวน
พวกมึงเนี่ยมันมาสายไป มึงกลับไปเริ่มใหม่ แต่ตังกูเพิ่มใหม่ตัวประเทศไทย ว่าสาวกูไม่เข้าชอบเบาแม่ yeah รถเก่ากูไม่เอาเพราะกูชอบนั่ง foreign yeah โคตรวนโคตรวายในตอนนี้กูนั่ง touring yeah เดินทาง in the morning yeah พอเงินมึงเอามา มึงจะเอาไหม
เฮ้ยเต็มหัวไม่ตาย
และแม่กูจะเอามากูเห็นพวกมึงไม่พอใจ
ผมคิดว่าผมฟัง
เด็กเหี้ยนี่แม่งตังเยอะเงินเฟ้อ
ตอนที่เราบอกรักกันครั้งแรก
แต่กูเห็นพวกมึงนั้นยังไม่ได้เงินเลย ในตอนกลางคืนมึงไม่รู้ว่ากูทำอะไร ถ้ากูพ่นควันและปากกูนั้นพ่นไฟ I heard you need one มีคนใหม่
ฟังเจอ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 
เอาแก้วของเธอมาชนไหม You gonna see คนใหม่คนใหญ่ You the same กูคนไทย Give a fuck กูคนไทยกูได้ไปนั่งบนรถใหญ่ สัญญากับแม่กูจะซื้อรถใหม่ I told you I'm the one มันไม่มีวันเปลี่ยนไป
เดินก่อคนอากาศโคตรหนาวไม่มีใครให้กอด
ไม่มีใครตามกูทันและพวกมึงต้องเปลี่ยนใจ มึงพูดอะไรนะครับกูว่ามึงต้องเปลี่ยนไหม มึงยังไม่ลงมือทำมัน fuck you ก่อนเปลี่ยนไทยเคยเป็นนักเรียนไทย
ร่วงเดี๋ยวเนี่ย
แต่กูไม่เรียนเหี้ยอะไร
รถรถตำรวจอ่ะ
ใจมึงโดนกูโตคำแค่ช่วยชี้แม่ Believe that พวกมึงก็จอ I can see that ขอทุกน้องไม่แต่เพลงแต่ความมึงนั้นกูเพนพวกมึงยังไม่ได้เห็นว่าวันเสาร์กูไปไหน
ใครได้ที่ไหนเป็นกระบือไหมอ่ะ
วันเสาร์กูไปเข้าช็อปเบาแม่ yeah รถเก่ากูไม่เอาเพราะกูชอบนั่ง foreign yeah โคตรวนโคตรไวในตอนนี้กูนั่ง touring yeah เดินทาง in the morning yeah พอเงินมึงเอามา
ล่างก็เจอ ล่างก็เจอ
มึงจะเอาไหมและแม่กูจะเอามากูเห็นพวกมึงไม่พอใจแค่นี้แม่งตังเยอะเงินเฟ้อแต่กูเห็นพวกมึงนั้นยังไม่ได้เงินเลย
เจอในตอนนั้น
XR หลัง ผมเองไง ผมเองไงที่จะเล่นน่ะกับคุณนะ
มึงเป็นแบบกูไม่ได้เรื่องในอดีตกูจะผ่านมาได้เป็นกูทำเมื่อว่ามันจะง่ายส่งสัญญาณว่ากูอันตรายสิ่งที่กูทำไม่มีวันตายไม่โชว์อยู่ข้างในมีสลายเรื่องเศร้าๆมันไม่มีวันหายเศร้าที่สุดมึงคือที่สุดท้ายแต่มึงเศร้าตอนที่กูนะหายโทษที่บางที่กูหายไปดีไลฟ์มันเป็นวันสุดท้ายในวันที่แม่กูสบายชอบที่ตอนแม่กูสบายเธอไม่รู้ว่าเลือดกูไหลพูดกับแม่ว่าผู้หญิงอะไรคนทำเหมือนกูเป็นตัวอะไรโมเดลแก๊สไม่ได้มาจากไทยอยู่ที่นี่มาได้เงินกับใจไม่รวยกูไม่ยอมกลับไปให้มึงเช็คว่ากูมากับใครกูมากับพี่กูมากับน้อง
ว้าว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  ไม่ไม่ไหวหรอก
I made the whole city แม่งร้องก็เอาสาวๆแม่งแน่นท้องในแต่ละวันมึงแม่งท้อง Another วันที่แม่งพร้อมกูจะเป็นนักเตะแข้งทอง
หืม
I can't see ว่ามึงแม่งยอมกูมีสติพอแก้วซ้อน
เคลียร์แล้วเราจะยิงแม่งโผล่ใจเอ๋ดิ
บอกให้แฟนของมึงนั้นรีบไปนอนห้องที่เธอเดินไปอะพี่กูจองน้ำตากูไหลน้ำตากูไปมันกูไม่ไหวแต่กูยังไหวคนยังสงสัยกูยังไรกูมาจากไหนกูเป็นใครทำไมกูยังไปต่อกูอยู่ในไฟล์พากูไฟล์กูได้เป็นไพลอต
จะบอกว่าเราเหมือนเดิม ไม่ไหวหรอก
YouTube Music คือแอปฟังเพลงจาก YouTube และเป็นคู่หูการฟังเพลงส่วนตัวให้คุณเลือกมูดที่เหมาะกับคุณที่สุด
มึงไม่ยิงเลยอ่ะไอ้เหี้ย
นี่ทำไม
คุณจะได้ฟังไปพร้อมกับ Time Squad ครบเซต ออกกำลังขาได้ทุก
จะตายอ่ะ
มาโปรเทคมายืนส่องกูโคตรนานไอ้เหี้ย
แต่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 เอล
ไอ้โกติไอ้โกติสวัสดีเพื่อนโกติสวัสดีเพื่อน
สวัสดี XR เพื่อน
เหี้ยเนมพองตายอ่ะไอ้เหี้ยโอ้
เฮ้ยรู้ได้ไงวะ
เหี้ยจะแก่มึงอะ
มันชื่อวันมิวเว้ยเพื่อนมันเพิ่งไป on tour มา ทัวร์ไปทั่วประเทศไทย
ไอ้ทอนนักบอลติดยา
Yeah. Uh. It's all about เพื่อนหรือพี่ but do know what คือเพื่อนขี้เป็นแฟนยังรอกู outside they trying to be มาเพื่อนซีกูพยายามมองหน้าทุกคนในขณะที่รถยังเคลื่อนที่ I heard ว่าพี่กูพูดถึงปืนอีกคนหมกมุ่นกับเรื่องมีด I'm like wow ขณะที่กูยัง faded คนบอกกูเป็น the greatest กูไม่ได้แฟนมึงมากูลากเธอมาจนกู yes เสร็จพวกมึงทุกคนยังคิดผิดแต่กูบอกกูคงเป็น
จะ จะจะจะเศร้าใจ
star ได้อีกไม่นานมันคงจะพลิกอีกถ้าเกิดว่ากูนั้นตายกูคงจะกลายเป็นเหมือนนิปซี่ ดูดเอาแท่งและกอบกูคนละชนิดพี่ผู้ใหญ่ตะโกนให้คิดสิผู้หญิงตะโกนให้คิด
ไม่เล่า
ให้ดูสิ่งที่กูดิดดิกินเหล้าไซร็อกของดิดดี้เขาบอกกูโง่สิ่งที่กูทำมันดูมันยังไม่โตไอ้โทไม่ผู้จัดการมันเริ่มนานที่ยังไม่โอนยังอยู่ในหลังเวที
โอ้ เจเจเจเพื่อน ชื่อเจไม่ชื่ออู
เอาไงเพื่อนเอาไง
ได้ยินพี่ๆน้องๆตะโกน
เติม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 
มองนาฬิกาอีกทีอีกกี่นาทีกูถึงจะโชว์พวกแม่งยังคง bullshit และปืนที่กู
เติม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  เลยไปหยิบต้องเอามาเบอร์
full clip surround ในคนที่รักและกูไม่ทักคนที่ stupid ไอ้โทกับทุกๆคนไม่ต้องไปสนแก้วที่กู
ใครชื่ออูครับขอลายเซ็นหน่อยได้ไหม
มึงเรียกกูแล้วมึงไม่พูดเหรอ
ซ้ายกูไปแล้วเนี่ย ไป เป็นปีศาจ
ปิดแค่ไม่คันหรอก